โอ้ยมันเผ็ดอ่ะ ไม่ไหว สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องของ Nice mini channel อีกแล้วค่ะวันนี้ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมากิน มาม่าเผ็ดคูณสี่กันนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามันเผ็ดมากใช่ไหม แต่นายยังไม่เคยกินนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูว่าจะเผ็ดเหมือนที่เขาพูดกันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้ก็เราก็มีไข่ต้มนะคะ มากินแบบว่าเวลาเผ็ดก็กินเข้าไปเลยเนาะ ก็ไม่พูดมากนะคะทุกคน อย่างนี้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าเผ็ดจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะคะทุกคน เราก็จะเขามีน้ำซอสให้เนาะเขาเรียกว่าอะไรเครื่องปรุงเหรอ เครื่องปรุงเนาะเขามีเครื่องปรุงให้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะฉีกเครื่องปรุงลงไปดูนะคะว่า อืม ไม่ได้เอามีดมาด้วยสิ ไหน อ๋อ นี่นี่มีที่มีมีที่แกะ อืม หอมอะ่ะ เราก็จะราดน้ำลงไปเลยนะทุกคน จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้เนาะทุกคนเนาะ อยู่ตรงน้ำนี่เอง น้ำเครื่องปรุงเนาะ โอ้โห เหมือนจะเผ็ดอะ แต่ก็อร่อยเนาะ กลิ่น กลิ่นน่ากินอะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย นี่นะคะทุกคน แล้วก็บีบเครื่องปรุงเขาลงไปเลย อืม น่ากินอะ โอ้โห ในพลาดแต่ทุกคนนะ ในพลาดที่ไม่เอาน้ำมา เดี๋ยวเราก็จะคลุกจะเคล้าให้เข้ากันนะ ไหนเอามาสองห่อนะทุกคน สองกระปุกเลยนะ ถ้ากินหมดนี้ก็เก่งมากน่ะ ดูดิ จุดไคลแม็กซ์เรากำลังจะกินเข้าไปแล้ว โอเคค่ะ เราคลุกเคล้าเข้ากันแล้ว เราก็จะเริ่มลุยเลยดีกว่าทุกคน ทำใจก่อนนะ เขาบอกว่ามันเผ็ดอะ มาเรามาลุยกันเลยค่ะทุกคน คำแรกนะ คำแรกจะเป็นยังไง อืม เผ็ดจริงๆทุกคน แต่อร่อยอ่ะ เผ็ดแต่อร่อย อืม เผ็ด เผ็ด โหเผ็ดเผ็ดอ่ะ ฮ่าย เผ็ดอะ ทุกคน กินไม่ไหวแล้วอ่ะเผ็ดมาก ตอนนี้เชื่อแล้วทุกคน ตอนนี้เชื่อว่า มันเผ็ดจริงๆค่ะ โอ้ยดูปากดิ แต่เราก็จะกินต่อนะทุกคน สู้ตายค่ะทุกคน คำแรก ไม่เผ็ด คำต่อไป ไม่เผ็ด คำที่ต่อไป เผ็ด น้ำตาไหลอ่ะโอ้ยทุกคนคะ ตอนนี้ไหนกินต่อไม่ไหวจริงๆทุกคน มันเผ็ดอะยอมเลยค่ะ ยอม ยอมแพ้ค่ะ เผ็ดจริงๆค่ะ โอ้ยมันเผ็ดอะ ไม่ไหวแล้วค่ะ เผ็ดจริงๆยอมรับในคำพูดของทุกคนนะคะที่บอกว่ามันเผ็ดคูณสี่จริงๆค่ะ ขนาดนั้นกินเผ็ดยังกินไม่ได้เลยทุกคน มันเผ็ดมากเลยนะคะไม่ไม่ไหวจริงๆค่ะ โอ้ย โอเคค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ และเป็นกำลังใจให้ช่องของไนท์ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะวันนี้คลิปนี้ไนท์ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะคลิปนี้ไนท์ยอมแพ้ค่ะ ไม่ไหวจริงๆค่ะขนาดกินส้มตำเผ็ดๆยังไม่สู้อันนี้เลยนะคะ มันเผ็ดจริงๆทุกคน สมกับคำล่ำลือนะคะที่เขาบอกว่ามันเผ็ดค่ะ ไม่ไหวแล้ว ยังไงก็วันนี้ไนท์ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ เผ็ด